โชว์กระจกแล้วแถวคนฟังกันตั้งต่อ เสียงแค่ซ้อยังบ่สิ้นได้ยินแล้วมวลสะอ่อน อีสานอ่อนซ่อนศิลป์เอานิทานมาฝากตอนเป็นลำเลืองทันสมัย มีคติสอนใจท่านฟังในคืนนี้ หมอลำดีดนตรีห่าวอยู่น้ำกันจนสว่าง ลำไม่สมคาจ้างส่งเงินเจ้าพอสถา คืนนี้ ลูกหลานหมอลำอีสานอ่อนซอนศิลป์ จะเสนอลำเรื่องต่อก่อนในนิทาน พ่อแม่อุ้มบุญ ลูกบ่คูณอุ้มบาป อาจารย์สายฝนมนต์สวรรค์ผู้แต่งเรื่องเอามาเล่นสุทานฟัง ฉากแรก กล่าวถึงมาท้าว่าครอบครัวพออาจารย์สบาย แม่ละไม่เป็นเมียห่วมยังแจ้งสอน ตอนนี้มาฟังเรื่องฉากหัวที่แรกเริ่มก่อ พ่อแม่อุ้มบุญ ลูกบ่คูณอุ้มบาปไว้ขอเชิญท่านจงรับฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พอสวัยมือดี มอบหน้าที่พระเอกใหญ่ พระเอกสวัยหน่อยเมืองชุมแพสวมบทบาททำการแสดง แม่ลำไพ มอบหน้าที่แม่พญาศรียังไม่หกแม่กุลุกนกสกุณาสวมบทบาททำการแสดงมวลม้วนกับนิทาน พ่อแม่อุ้มบุญ ลูกบ่คูณอุ้มบาปอีสานอ่อนซ้อนศิลป์จะเสนอมวลม้วนพี่น้อง รักเคยหวานซึ้ง ที่บึงแก่นนครอายมาเที่ยวชมน้องยังมาสอนแล้วมาขอพรเจ้าแม่สอง ช่วยเป็นพยานว่าจะไม่มีวันจากสัญญา ว่าจะเคียงข้างเจ้าแม่สองนาง ได้โปรดรับรู้ สถานะ ลูกแม่คง ห่วง หากเขาเต็มประตู เมื่อใจแล้วละเด้ แม่ ลูกมีใจตั้งแต่ นานไม่ปีก่อนกี่จนป่านนี้แห่งหักหลาย ละมาปีนี้เป็นอย่างอายบ่มาเที่ยวดอกงานละไม บึงแก่นนครบ่มีชาย ใจสลาย แล้วเด้ แม่ รักเคยซึ้งริมบึงวันนี้เอาใจดวงเก่าก็คอยหวังหาพี่ชายแสงจันทร์นวลผ่องไปครองคู่เคียงกับอายคืนนี้อายนัดไว้คือจังบอกมาลมพัดพาพัดพากับสายลมเงาให้น้องนางอาสาวเอาใจปล่อยให้เวลาหรืออายมีไหมและใจแล้วจึงบอกมาคำสัญญาลงซาว่าอายลืม รักใครปืมน้องว่าใครลืมเขาไอ้พระเดียวรักใครปืมน้องว่าใครลืมเขาไอ้พระเดียวเลี้ยวมองวันหาหลักเขาสันสนใจไอ้จังไดพาไปไว้ให้คุณคุณกุมรักสองห้องมันเพิ่มมาเติมความซึ้งอะไรมึงน้ำแม่ไอ้สัญญาแค่ ต่อเจ้าแม่สองนาง ความเป็นไรจางคงหนาวลมหอมใจตอนนี้ไอ้สลิดผู้ใดน้องเคียงข้างท่ามกลางลมหนาวทนไว้อย่าปล่อยให้น้องนั่งใจอ่อนอายเด้อยอดต่างลืมแล้วบ่สัญญาว่าหักบ่จางก่อนเจ้าแม่สองนางย้อนละใจอายคือเก่าที่รอดคำเบาที่เคยหวานซึ้งน้องยังคิดถึงอยู่ในเมื่อสองเฮา ถูกขอบอนวอนไอกลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเอานางเศร้าคอยอายอยู่ใส คันว่ารักใครว่าซึ้งคันว่ารักใครว่าซึ้งกลับมาได้มึงเคียงคู่กันไหมคันไม่ละมีใจอายใจช้ำหากว่าลืมนางน่าซึมละอายลืมผู้สอนมึงแก่นนครที่เราเคยซึ้งสัญญาอยู่บึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึงอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึง บึงแก่นนครเด้อ ประกาศนะคะ ผู้ใดเฮ็ดโทรศัพท์หายเนาะพี่น้องเนาะมารับได้ที่ด้านหน้าเวทีเด้อ โทรศัพท์นะคะ ของผู้ใดเฮ็ดหายมารับได้หน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์มือถือนะคะ
โอ้ยนี่นะนี่นะขอแก้มสองและสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มสองและสองที่พ่อได้อยู่บ่เราได้น้องละบาทมาได้สิขอน้องแต่งงานขอตัวยานเรื่องอื่นจะเศร้าขอตัวยานเรื่องอื่นจะเศร้าขอสองและสองน้องได้ขอหอมแก้มแก้มเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเบิ่นเบิ่นแก้มเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเบิ่นเบิ่นบังเอิญได้พอเสตาต้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มคือขาวคือนวลแห้งได้น้อง เด็กชายจดจะเป็นผัวกอดกายเด็กชายจงจะเป็นผัวกอดกายท่านคุณหลายได้เป็นผู้น้องผู้น้องที่ฮอดแก้มสุขคืนตื่นแต่เช้าอาจจะลุกมาหอมการแต่งงานยำใดไอ้สิมาเขาบ่แม่นหมอเอาเดือละอายบ่แม่นหมอเอาเดือละเพิ่งออกจะหนามาแก้มเจ้านาทีแก้มน้องให้เอินแก้มดีแก้มน้องให้เอินแก้มดีแก้มแบบนี้จะหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้จะหมานเงินหมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มตะเบนสิหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้า งานหนักอาจจะสู้บ่เศร้าที่หอมแก้มเจ้าอาจจะสู้บ่ต่อ จะลอยใส่สองปอกแก้มจะลอยใส่สองปอกแก้มได้แต่แนมตาบันละยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มบักสร้างเห็นผัวไปหาเงินเขาจะเกินแก้มบันเงินคือว่าเขาจะเกินแก้มบันเงินคือว่าที่เราได้นั่นล่ะขอน้องแต่งงานการน้ำแก้มให้แบบว่าสำคัญการน้ำแก้มให้แบบว่าสำคัญขอน้องไปเหตุงานให้แต่มีเงินใส่ เฮ็ดให้มีเงิน น้องเงิน ใส่ ขอบคุณกำลังใจนะครับเนาะ บ่แม่นหมอเดาเดือละอายบ่แม่นหมอเดาเดือละเพิ่งออกจะหนามาแก้มเจ้านาบีแก้มนอกเขาเอินแก้มดีแก้มนอกเขาเอินแก้มดีแก้มแบบนี้จะหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้จะหมานเงินหมานคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มตะเบนสิหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้างานหนักไอ้ที่สู้บ่เศร้าที่หอมแก้มเจ้าไอ้ที่สู้บ่ถอยจะลอยแล้วใส่ซอสปอแก้มจะลอยใส่ซอสปอแก้มได้แต่แนมตาวันละยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มมันสร้างเห็นผัวไปหาเงินเขาจะเดินแก้มบันเงินคือว่า เขาจะเดินแกมาเยือนคือว่าจังได้แต่ว่าขอถอนแต่งานการถอนแก้มให้แบบว่าสำคัญการถอนแก้มให้แบบว่าสำคัญหอมต่อไปเหตุงานมีเงินใส่ ให้มี พอเงิน ใส่
กับประกาศอีกรอบนะคะผู้ใดเฮ็ดโทรศัพท์หายนะคะเป็นเครื่องสีดำนะคะ แต่บรูยี่ห้อ <laughs> มารับได้ด้านหลังเวทีนะพี่น้องเด้อโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นเจ้าของโทรศัพท์บ่เนาะนี่เนาะ
พ่อแม่เอ้ยได้เวลามาพบพ่อ ขอย่อยืนหัตถาอาเพียง เกษาผู้มีคุณ ผ่านผู้ฟัง ที่มาล้อม ความหักหอมนั่นคืออมลอยลมมาพอได้กิน กำลังใจยังบ่สิ้นคือรอยยิ้มที่ส่งมา อีสานอ่อนซ้อนศิลป์บ้านทาวา มาขอเพิ่งใบบุญพ่อแม่หนุนให้มีงานทานผู้ฟังยังเชียร์ช่วย คอยรวยเงินล้านบุญสมภารพวกพ่อแม่ บารมีเพื่อแผ่พอได้มาเพิ่งสนคือใส่ตนที่แผ่ใบ เมื่อนี้มารับใจ ลำเรื่องใหม่ มาเสนอเพื่อบำเรอแฟนแฟน มีตัวแดง กับเอไก บาปกับบุญอะไรแน่แปลความหมายออกมากล่าว ลำอย่างลำให้สอดแกง แปลงทั้งไว้ ใส่นิทาน ในคืน พี่น้องเอ้ย บอกไปไหลมันสิสาขอบอกสิไว้ทั้งใจ พอสวัยเป็นน้ำที่แสดงในคืนนี้ ผมนั้นมีเมียสอนแม่ลำไผ่นี่ละซื้อถือกำเนิดบ้านทาวาพ่วงด้วยนั่นคักก็ไผ่แม่นว่าเท่า
เขาบ่แมนจังไหนเนาะ ไปทั้งไหนเขาก็เว้าออกปากเป็นเสียงเดียว
ว่าว่าจังไหนว่าว่าจังไหน
เศรษฐีในตำบลแต่กำนันก็ยังแพ้ แต่มุ่นมั่งของข่อยคนเดียวก็กินขาด
โอ้ยคุยคักเนาะ
กินไปว่าศาสนาทั้งมุ่นเจ้าก็บ่จนดอกเท้า
เจ้าก็ได้กระเบื้องหลักลูกหลานเฮาเนี่ยหลายผู้หลายคนก็ได้มันสิไปคู่ท้องคู่แขวกันจะได้เจ้าก็ได้
โอ้ยลูกสิหลายคนหยังลูกไส้สองคนเขาก็เป็นครอบเป็นพ่อเบิดแล้ว
เท่า
ว่าจังไดเท่า
มื้อนี้เป็นมื้อที่เจ้านี่สิได้แบ่งมุ่นแบ่งมันให้ลูกชายเฮาทั้งสองคนเราได้เจ้าลืมมัน
อ้ ข่อยบ่ลืมดอกเท่าคันเว้าเรื่องมูลมา รอเวลาลูกทั้งสองสิบังแบ่งปั่นให้มันเร็ว
อืมเพราะว่าฟ้าแบงให้มันแล้วลูก
แต่จังว่าซ้ำเฮาอยู่ดีมีแห้งสะดอกมองตาหน้าบ่เห็น ปั่นให้ลูกให้เต้าเรียบร้อยแล้วก็สิได้สบายใจสิได้ข่อยว่า
แต่ว่าคือกันนั่นตัวเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าสวงใจได้เลย
ฮอดมือฮอดเว้นนัดหมายลูกแล้วคือบ่เห็นมาจากคนสิเนี่ยแล้วเขาบ่อยากได้มุ่นได้มั่งบ่ลูกเต้าก็ได้เท่า
สิมาหรอวะมันรู้จักอยู่เนาะ
เมื่อดินกับฟ้า พี่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดน่ารักเจ้า รักเป็นเช่นฟ้า เพื่อมาคุกเข้าให้ดินชมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เจ้าอยู่นาทวิน หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมีใจเปิดตัวไม่มองดูเงา ไม่จะเอาฟ้า มาของได้ ดินฟ้าเอาเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดิน ความหมดสิ้นและแนวดินมันต่ำและมีกำอยู่แล้วและแนวฟ้ามันสูงไม่สิพุ่งกันดึงคนมาหาเหมือนปัญญาบ่เอามาได้อันโตอายละคือดินพัฒนานั่งเป็นดังป่าคุณค่าต่างกัน นับวันยิ่งมองเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกันยศศักดินายาติกา วันน้ำฝนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลยแต่ว่าเธอก็ห่างเมื่อเทียบผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เชยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลยก้อนดินเฉยเฉยก็เหนื่อยก้มกินน้ำตา ขอบคุณหลายๆครับ ดินก็ฟ้านะคุณนกกับกลางมาเดินไหนคนยังคนนกนั่งชมพูแล้วว่าเอาหูสนีเจ้าจักพี่พ่อผีคุณพ่อนอนดินนักพายก็ดินคุณป่าไก่สลาดยังไม่หาสุทงยังมาลงสู่พื้นดินถือเปื่อนเป็นสี ไปเดียเดินฟ้า หมดปัญญาจะได้น้องมาเคียงกายขอบคุณที่การครั้งหนึ่ง เจ้าน้องดึงมาร่วมมาเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกลดินมานินทาฟ้า เลย คำเอ่ยละคนเคยเจียงกันคำเอ่ยละคนเคยเจียงไกลย้ำมีไก่ใจไอ้บ่บาเพราะมันเป็นหลักดินและฟ้าคนหาอยู่ห่างกันเมื่อถึงวันละเจ้าไปไกลพี่เขาจะดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมากับคุณ แล้วเออ
ยอมแพ้ทุกทางแล้วล่ะวาสนาแค่ได้มาพบกันลิขิตฟ้าสั่งให้มาหูจากเท่านั้นความสัมพันธ์เลื่อนขั้นไปต่อบ่ได้เดินทางหลายก็ได้แต่หักหันแล้ว พอแล้วเช็ดน้ำตาบ่ไหว เขาข้างกายได้หักกับน้องหัวใจ คนเคยใช้ใกล้คำว่าจบ ลงทุกเวลา หากขอฝากกระเบิดปัญญาดึงน้องมาห่วงเบิดความสิเว้าเงากะบ่สม ยืนกะลมลาลอยเบิดแห้งหักสุดฝืนจะบ่เห็นคุณค่าเขามาซาได้ใจสุยางคนมาก่อนปวดเหล่าบ่หันสู่แข่งขันเออ ที่ให้เอาหยังไปสู่ประชันคนใหม่เห็นเขาเอาใจเที่ยวหับส่งวันจังทุกวันเบิดหักแล้วกะแค่อายออกจากทางฝันยินดีกับเขาคนนั้นหักเขาบ่ถึงปลายทางบอกความบอกความเส้นทางห่างไปห่วงแค่ไหนหักแค่ไหนก็ต้องไกลห่างคนละชั้นเทียบกันบ่ได้แพ้เขาสุยางบอกโลกและจบทุกทางถึงหา ก็ไร ความหมาย ยินดีหายเป็นผู้ประใช้บาทเอื้อมถึงเพิ่นละทางเดินหมู่เจ้ามันสิกลุ่มมันมองเอารถน้องให้เจ้าหักสุดใจตามสบายเอาเลยเด้อนางบอกความทางเจ้าน้องกับเขาผู้ควรกันให้กับไอ้ตั้งหลายผสมเก่าแต่ยางในยามเพียงชั่วครั้งเป็นบุญแล้วหมู่กา วาสนาโชคชะตาให้มาแค่นี้เห็นแล้วเต็มที่ได้ซ้ำนี่ตีหัวใจสุดท้ายคนไทยต้องเป็นฝ่ายไปแพ้เขาทุกทางแล้วอายสุดหลายๆฝันแกนเด้อนา ความทางได้พ่อเพียงนี้พ่อที่ก็เบิดแล้วเนื้ออุ่นมาลงไปตามไอแห่โค้งทางสู่แม่นบ่มีฮักอีหลีได้แต่ฮักละอายคนน้องมักหลาย เป็นเขา แล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
สวัสดีลูกเต่าหวายพอกับแม่ผมมีคุณ เมื่อปันมุ่นมาถึงลูกเต่ามาพร้อมเพียงแล้ว แม่ครับ ทิมหันลูกไส้ไงแม่มาหอดแล้วครับพร้อมกับนันทนาลูกสะใภ้และกหลานไส้เจ้าสัญญาอาคมมาพร้อมแล้วครับแม่
อยู่ดีมีแห้งลูกหลา
ผมไพวันลูกไส้ลาพร้อมลูกเมียนอเฮียนห่วม ดูแลพ่อแม่เจ้ามาแล้วกระดังกันครับแม่
เถ่าเอ้ย ลูกเข้ามาพร้อมหน้าเฮียตากันแล้ว เจ้าน่ะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฝ้าแม่งมันแล้วมันตัวซะเด้อ
บ่ยากดอกก็สิแบ่งมุ่นแบ่งมันให้มันแล้วมันทั่วนั่นละเท่า
แม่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 
แม่หยังดอก
ได้ข่าวว่ามือนี้มีข่าวดีบัดทีแม่
เอากะทำข้าวดีหยังมันก็หูไว้แท้
เอาเอิ้นลูกเอิ้นเต้าขึ้นมาพร้อมหน้าพร้อมตานี่ได้ข่าวว่าสิแบ่งมูลแบ่งมั่งมาติแม่
เอากะว่าจังสั่นละดอกให้มันแล้วมันทั่วแม่บ้านนั่น
พ่อดีละแม่เอ้ยแป้งให้มันแล้วมันตัวซะแป้งให้มันเกิงมันกลางเด้อแม่เด้อ ซาไปก็นี่โอ้ข่อยขี้การไปฟ้องผีแม่
โอ้ย
ดีตัว
แซงเข้าตัวนี้
กูบ่ตายง่ายดอกกูสิอยู่ร้อยปีผมบ่ต้องมาแซงกูดอก
อย่าไปแซงมันเถอะเฝ้าแบง
หอดบ่เนาะ
เอามาพร้อมหน้าพร้อมตาเอาเตรียมตัวแม่สิแบ่งมุ่นแบ่งมั่งให้มันแล้วมันทั่วสำหรับลูกหลา ฟังเด้อเท้า สองคนลูกชายแม่ พ่อกะแก่ แม่กะเท่า สิปลาเจ้าดอกแบ่งนาง ลูกผู้ใหญ่นะนะ เจ้าได้ออกเงินละไป ทรัพย์สมบัติแนวใดแม่แบ่งกันให้หลายแล้ว ส่วนว่าเงินคำแก้ว ป้อมสิเฮือนให้เจ้าอยู่
ที่แม่เราคือส่งออกจากสาย
คิดมันเจ้าก็ต้องหูวัดหลายแล้วแต่ใจ ไป
เอาพ่อแนวนั้นอีกอย่าง
ส่วนว่าน้าแม่เสีย
ไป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 ฟัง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 
ลูกผู้อยู่เฮือนดอม
ว่าแล้ว
ให้ไพวันลูกคนไป ผู้ที่เขาหาเลี้ยง อย่าเครื่องใจกันเด้อเท้า สองคนลูกชายแม่ พ่อแม่หักลูกเต้า เสมอเท่าแม่ละดังกันละ ลูกแม่ พ่อแม่คิดคักแล้ว สิปันแบ่งหน้าทั้งเมิด มอบให้กับไพวันผู้น้องไส้ประท่านใดตะคิมหัน
โอ้โห พ่อกับแม่ เจ้ากระซ้ำกล้าเว้าหักลูกเสมอกัน ส่วนบักคิมหันนี่บ่พอใจเลยเรื่องแบ่งหน้าในวันนี้ นี่บอกเขาเอิ้นว่าหักลูกทอกันหรือพอ บัดหน้าก็เอาให้บักไพวันผู้เดียวหรือพอ
คิมหัน คิมหันได้ไปแล้วหลายแนวพ่อแม่แบ่ง ยะสู้จังสี่คือของเขานี่บ่ดี พ่อแม่ให้มุ่นให้มั่งให้ยังไปกับบ่ยังจักอย่างก็ย้อนว่าเมียของมึงพามึงติดการพนันเล่นการพนันมันแม่นคือพ่อว่าบ่
เอาเอาเอาเบ้าดีๆเด้อปัว ปัว
เป็นหยัง
เบ้าดีๆนะ
พ่อก็บ่ดีบ่ดีตัว
เจ้าเว้าจังสิเจ้าใส่ไหลนันทนาสะไพไง แม้นผู้ใดไปติดการพนงพนันผู้ใดเบ้าผู้ใดซาฟังพอจะเบ้าให้นั่นหน้าดูล่ะไอ้ทุกหัน
พ่อแม่เฮ็ดแบบนี้ คือเหยียบย่ำในใจผมเสียลมเสียเวลา เอิ้นลูกมาสั่งทำลาย เฮ็ดให้ผมขายหน้า บักน้องซ้ายนั่นคักแน่ มึงเรียกหาพ่อกับแม่ มึงประจบเพื่อนไฟ มึงอยู่ใกล้หรอไอ้เอาหนกบักไอ้วัน
แม่นความเจ้าละเท่าเอาเราจอบเลียทาง อาละพาต่อแลพ่อแม่ตายใจซ้ำทำให้เฮาขายนา เอิ้นมา ของใส
อยากอายคน
่ พูนอีหยังกะบ่ได้เบิ่งติล่ะ ได้จากแนวบ่เจ้าว่าเอิ้นมาหาสิแตกติพูนอีหยังกะบ่ได้พันยอให้ตะไฟเอา
พี่นางเอ๋ยอย่าเก่าลาว ไอ้อย่าเก่าคำยัน พ่อแม่ปั่นผมมา เพิ่นพิจารณาแล้ว เหลือจากแนวบ่ของอายพ่อแม่ปั่นนั้นยังบ่
เรื่องของกูเว้ย
พ่อบ่เป็นที่ละเจ้าสิมาบ่ผู้เอียงละหาอาย
พอลุงก็ยับยั้งความคิดและวาจา ป้ากะสำรวมคำอย่าเสียสีหาเรื่อง เอาเอา อย่าเครื่องใจทั้งคอยบ่ได้เป็นคือเจ้าว่า นวลจันเลียงปูยาในตำแหน่งลูกสะใภ้ พันเลยให้ผู้อยู่น้ำ นี่นะ แม่ป้า นวลจันว่าแม่ป้าเมื่อบานไปสงบสติอารมณ์ก่อนไปให้ใจดีแล้วจังขึ้นมาเว้ากันเนาะอย่ามาแหวดแหวดแหวดอยู่นี่เถอะมันบ่มีมารยาท
ผู้ใดว่ามีมารยาทมึงหุบปากเลยนะมึงนั่นแหละ
เจ้านั่นละ
คอยเบาคอยจากกัน
อย่าดิ
อาจารย์สวัย ไม่ไงแล้วไพ่
โอ้ยมันยัง
นั่นพนานี่ลูกไผ่ไงอีนวลจันทร์ลูกไผ่น้อยเจ้ากับข่อยเข้าทางไผ่ เจ้าแบงมุ่นแบงมั่งแบบนี้มันบอกเกินบอกกลางบอกอยู่ที่ถ้ำ เจ๊ดอกที่บอกเลยว่า เจ๊ดอกที่รับมาได้ค่ะรับบ่ได้รับบ่ ได้
รับมาได้ก็ตายซะอีดอก
ตายทำไมตายเพื่อ
ส้มลูกสะใภ้ไง
มาสิงนะ
ฟังกูนี่นะ อีกก็อีหีไง
ผีสร้างมาทำพ่อมึงตายแท้
อยู่ทางการสวรรค์อยู่ทางไม่ไงลำไพ ส้มลูกสะใภ้ไง บ่ได้มุดบ่ได้มังยังมาสีด่าด่าพ่อด่าแม่แก่แก่แก่แค่ อ้าวแต่สู้รับบ่ได้บ่ได้มุดบ่ได้มั่งรับบ่ได้ก็ไปหีกลับบ้านมึงไป
ห่านขยันซื่อ
มึงหุบปากอีโกกิอย่ามาปากดีกับกูจังสี่ พ่อกับแม่ก็คือกัน เอิดมาหาจะแตกแต่เอิดมาให้ปั่นมุ่นหรือบ่ได้ฮะ
แอน
ผมเลยอยากอายพี่น้องไทยบ้านเพิ่น หักมันหลายที่หักลูกไส้หลัง หน้าแปลงเดียวผมเอาก็ได้เว้ย บ่เอิดพี่น้องบ้านข้องหลังผมอ่ะขอผู้ใดก็ได้ ให้มันโลดหักมันโลดให้มันซะ บ่เอาก็ได้แม่ไปไปบ้านเฮา
ไปล่ะเมื่อบาน
ไป บ้าก็ฟ้าไปพุ่นเป็นตัวน้องพุ่น เดี๋ยวบางพุ่นบางคนนะชุดสีม่วงผ้าตาสีเขียว
แม่นยังเขาฝัน
กลัวมันเอกกิงเบิร์ก
เป้าอยู่นี่มึงอยากแกล้งก็กูตีหนู
ไปแล้วก็ได้ไปหาเป็นลูก
โอ้ย
หัดเป็นในแม่เดี๋ยวนี้เยี่ยว
คอยเบาคอยจากกันแน่ลูกเอ้ย เอิดลูกเอิญเต่ามาปั่นมุ่นปั่นมั่งกะซ้ำว่าเอิญมาผิดกันพี่น้องก็จะไม่เป็นตะอยากอายบ้านอยากอายเมี่ยงเพิ่น คอยเว้าคอยจากกันลูกหลาให้วัน อย่าไปซ่าอายซ่าซ่ายถอพี่ดอดกันน้องกัน อายตัวนะมันค้นใจห่อนมันค้นถาดไฟ จักน้อยใจดีก็เว้าอ้อยเอาคือเก่าน่ะล่ะ
ไพวันนี่บ่ซาไอายแล้วดอกแม่ แม่นพ่อกับแม่เสียให้ไพวันหน่อยเลยอายจังใดจังไหนไพวันนี่ก็อยู่กับแม่คือเก่าเนี่ยแหละครับ
เมื่อนี้แม่ปวดหัวแห้งแห้งพยานได้กินยาความดันอยู่เท่าไปไปไปแม่สิไปหากินข้าวกินน้ำเพราะได้กินยาก็ลูกละ
ลักษณะแม่เกิดห้องพักผ่อนนะแม่เด้อ
กระแสก่อนตอนต้น อย่าเฝ้าบนเด้อคุณตา รอเวลาเด้อคุณยายเรื่องแล้วสิข้าวแจง นักแสดงกำลังเริ่มเติมพลังประชันใส ให้นิทานเข้มข้นไปหน้าอยู่บ่เศร้า
อีสานอ่อนซ้อนศีล ลูกหลานของหมู่เจ้า แฟนเก่าใหม่อย่าเมินมาง ว่าแข่งกลางเอาหลานซ้ายซอยพยุงปุ่งปัน เป็นรางวัลที่แฟนให้ด้วยน้ำใจมีคุณค่า การเวลาพิสูจน์ไว้ พระคุณทาน แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ เอ้ยผู้ฟัง เอ้ย